ก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺได้ส่งให้ชีวิตของผมและก็พี่น้องมุสลิมะ นะครับบาลายบานวังลึกคนต่อแห่งนี้นะครับที่ได้ทำการศึกษา นะครับนาเรียนทุกตีเก้านะครับอาทิตย์นะครับว่าเช้า นะครับถือว่าเราได้ฟอกนะครับชีวิตจิตวิญญาณของเราร่างกายของเราจิตใจของเราที่จะให้สดใสและก็สะอาดนะครับและมีความบารอกาตจำเริญในการได้รับเราะห์มะห์จากอัลลอฮ์ นะครับศึกษาวิชาความรู้ศาสนาเพื่อที่จะให้ใจของเราได้สะอาด ปราศจากซิฟาตคุณลักษณะที่น่ารังเกียจอย่าให้มีในหัวอกเรา ซึ่งซิฟาตที่น่าเกลียดที่สุดก็คือซิฟาตคุณลักษณะที่มีเขาเรียกอิจฉาริษยา นะครับภาษามาลายูว่าดิงกี ภาษาอาหรับว่าฮาซัดฮาซาดุน นะ ฮาซัดเนี่ยนี่ดิงกีคำว่าฮาซัดนั่นคือก็เรียกอิจฉาริษยานี่มีจะอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน Sebesar-besar kejahatan manusia นะครับคือเป็นความชั่วเลวที่สุดในร่างในชีวิตในจิตใจของมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องระวังไว้อย่างที่จะเล่าอุเลชาระ เทบันดาชาระอุลามะเขาห้าม ลากีฮารัมและก็ยายมีในว่าออกเราเป็นอังคาดความอิจฉาริษยานี่ นะครับ ท่านอิหม่ามกอซาลีได้บอกว่าดิงกีอิตุฮารัมการอิจฉาริษยานั้นเราเนี่ยไว้ในว่าออกเนี่ยมานั่งคิดนะครับนะมันจะออกมาจากใจเราล่ะ Benarnya iaitu bahawa suka engkau akan hilang nikmat daripada orang yang lain daripada kamu. ท่านชอบอยากจะให้เนียมาต ให้ไปจากคนอื่น เวลาเขาได้ดีอะไรปั๊บเรามองเลยว่า นะครับหน้าเราแต่อิจฉาที่หนังมานั่งคิดนึกคิดนะครับเขาเรียกว่าคิดเรื่องคนอื่นนะครับหน้า Dan suka engkau turun bala dengan dia แล้วก็อยากจะให้อัลลอฮ์ลงบาลา ให้งานมันชิบหายให้หมดนั่นแหละก็เรียกอิจฉาที่ฮารัมเนี่ยเอามาใช้ในใจเรา นะครับบางทีกลางคืนนอนไม่หลับคนแก่ว่าเอาตีนตั้งหน้าผาก <laughs> ไม่ใช่มือตั้งหน้าผากคิดเรื่องเพื่อน คิดว่าเขาทำงานได้ดีว่ามันรวยกันนั่นนั่นต่างมันมีเบนนี้เท่านั้นนะครับนั่นก็เรียกอิจฉา นะครับคิดมัวเรื่องคนอื่นนะครับน่าเราไม่ทำที่ไหนนี่เขาเรียกยายมีนะครับยายเกิดเพราะว่าสิฟะอิจฉาริษยานี่ถ้าว่ามีในใจของเรา นะครับท่านนบีบอกว่าฮัซัดอิตุมามากันอามันอย่างกะเบยีกันมันจะมากินอามันอิบาดะห์ของเรานะคือมาพังทำลายอิบาดะห์ของเราเป็นตัวไวรัสนั่นเลย Seperti api memakan kayu yang kering เช่นเมื่ออย่างไม้ฟืนที่กินไฟ แต่ว่าไฟกินไม้ฟืนนะ เมื่ออย่างเราไปห้าไม้ฟืนมาสะสมมาตั้งแต่อายุเรา15ปีจนกระทั่ง50ปีนะได้กองใหญ่แล้ว นะครับน่าเปรียบเสมือนเราสร้างอิบาดะห์มา มากมายเลยตั้งกองนึงเก็บไว้สะสมมากับลุยมัน พออายุ55ปีของเรานั้น เราเป็นคนที่มีสิฟัตอิจฉาเรื่องเพื่อน เปรียบเสมือนไม้คิดไฟดอกเดียวสมัยก่อนในไม้เวลาเขาใช้เขาจะมีไม้คิดมาอย่างดอกเดียวนะคิดดอกเดียวหรอกนะครับแล้วก็เอาโยนเข้าไปในไม้ฟูนที่เราเก็บมา15ปี15ปีอยู่กับ55นะกองนะ เราเอาไปสัตว์ใช้ดอกเดียวหรอกกินหมดเลยหากนี้ก็เหมือนแหละ อิบาดะห์เราสร้างมาตั้ง55ปี ถ้าเรามีความอิจฉาต่อคนอื่นนั้น นะครับมันมากินอิบาดะห์เราหมดเลยพังหมด นะครับและถึงนี้แหละเราต้องรักษาจิตใจเรานั้นอย่าให้มีสิฟัตอิจฉาเราเห็นเขาได้ดีอะไรอัลฮัมดุลิลลาห์ถือว่าริสกีเขาเนี่ยมัดอัลลอฮ์ให้เขานั่นเราดุอาให้เขาแล้วนั้นเราบายใจแล้วไม่ต้องมานั่งคิดมากอยู่นั่นแหละเราเขาเรียกอะไรเราต้องมีรักษาใจเรานั้นให้เป็นคนหนึ่งนะครับห่างไกลจากสิฟัตเหล่านี้ในใจเราเป็นอังคาดใครได้ได้ดีอัลฮัมดุลิลลาห์สิ่งเดียวหมดไม่ให้อัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เนี่ยมาที่อัลลอฮ์ให้กับเขาถือว่าเขาได้ดีนะนั่นก็สิ่งที่เราจะพยายามรักษาไว้ขออัลลอฮ์ตาลาเนาะให้กับผมและนะครับพี่น้องมุสลิมมาบาลายบ้านวังลึกเราทุกคนนะมีจิตใจที่สดใสบริสุทธิ์สะอาดและรักชีวิตตัวเองนะครับเพื่อจะคุ้มครองปกป้องตัวเองในตอนนี้เราอยู่ในกูโบให้อัลลอฮ์ตาลาทรงรักษาเรานะครับปกป้องเราให้เราได้รักษาละหมาดอาเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างเลยเถิดอามีนยารอบบันอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศอลาตุวะสลามุอะลา อัลลอฮุมะร็อบบิซิดนาอิลมันนาฟิอะอัลลอฮุมะอันซุรนาบิลอิสลามีวัลมุสลิมีนาฟีปาเลสตีนวะฟีกุลลิมะกานวะละนะตุลลอฮิอิสรออีลร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอาซาบันนาร์วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิ